ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับคืนนี้ก็มาเริ่มปฏิบัติเนื่องในโสดาปฏิมาศหรือว่าปฏิบัติเพื่อประโสดาปฏิมัศ <c oughs> การเจริญเระกรัฐานนี้พระพุทธเจ้ามีความต้องการให้ผู้ปฏิบัติทุกท่านเข้าถึงอริยมรรคอริยผลถ้าเราจะปฏิบัติกันแบบเลื่อนลอย ก็มีความสุขเหมือนกันแต่มีความสุขไม่จริงที่จะปฏิบัติปฏิบัติกันให้ถึงความสุขจริงๆก็จะต้องมีจุดใดจุดหนึ่งพิงเครื่องเข้าถึงจึงจะใช้ได้ในอันดับแรกนี้องค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงต้องการผลอันดับตนคือพระโสดาปฏิมรกหรือว่าพระโสดาปฏิผล หรือที่เราเรียกกันว่าพระโสดาบันก่อนที่ท่านอนหลายจะปรึกษาอย่าศึกษาอย่างอื่นก็โปรดทราบว่าสำหรับพระโสดาบันนี้ละสังโยช์ได้สามประการคือหนึ่งสกายทิฐิตัวนี้มีปัญญาเพียงเล็กน้อยเพียงแค่มีความรู้สึกว่าเราจะต้องตายเท่านั้น เป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตคิดอยู่เสมอว่าความตายเป็นธรรมดาของชีวิตเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงความตายให้คนได้และความตายนี่จะปรากฏขึ้นกับเราเมื่อไรก็ไม่แน่นอนนักจะชื่อว่าตายเช้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายกลางคืนตายกลางวัน <c oughs> อย่างนี้ก็ไม่มีความแน่นอน เพราะว่าความตายไม่มีนิมิตความตายไม่มีเครื่องหมายแต่ถึงกระไรก็ดีเราก็ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงให้พ้นจากความตายไปได้นี่สำหรับข้อว่าสกายทิฐีเรียนว่าร่างกายคือทันห้าไดแกรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เรานิยมเรียกกันว่าร่างกาย พระโสดาบันมีชีความรู้สึกือว่ามีปัญญาเพียงเล็กน้อยรู้แค่ตายเท่านั้นยังไม่สามารถจะจำแนกแจกแยกร่างกายว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราได้ความรู้สึกคำว่าโสดาบันยังมีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราทรัพย์สินทั้งหลายยังเป็นเราเป็นของเรา เป็นอนุว่าแต่เท่าว่ามีความรู้สึกว่าสิ่งทั้งหลายที่เป็นของเรานี้ทั้งหมดเมื่อเราตายแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่เข้าเขามาส่องครองหรือาว่าเรายังไม่ตายสักฟันหนึ่งข้างหน้ามันก็ต้องสลายตัวไปนี่ในข้อว่าสกายาติฐิพระโสดาบันคิดได้เพียงเท่านี้ ยังไม่สามารถจะแยกกายทิ้งไปได้ทันทีทันใดองค์สมเด็จพระจอมไตรยจรึงกล่าวว่าพระสูดาบันมีปัญญาเล็กน้อยนี่ก็ดีสองวิจิกิจฉาพระสูดาบันไม่สงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำว่าคำสั่งก็ได้แก่ศีล คำสอนก็ได้กิจริยาอันหนึ่งที่เราเรียกกันว่าธรรมะเป็นความประพฤติดีประพฤติชอบศีลพระพุทธเจ้าสั่งให้ละหมายความว่าละตามสิทธาบทที่กำหนดไว้ให้คำสอนทรงแนะนำว่าจงทำอย่างนี้จะมีความสุข นี่ทั้งคำสั่งก็ดีทั้งคำสอนก็นดีพระโสดาบันมีความเชื่อมั่นในคุณพระรัตนตรยัยคือเชื่อพระพุทธเจ้าในการเชื่อนี่ก็ใช้ปัญญาพิจารณาก่อนไม่ใช่สักแต่ว่าเชื่อนี่สำหรับสังโยชน์ข้อที่สามีรพตปรมาตพราะอาศัยที่พระโสดาบันมีความเคารพในพระพุทธเจ้า มีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์ด้วยพระพุทธเจ้าทรงแนะนำบรรดาพระสงฆ์ว่าจงนำธรรมนี้ไปสอนพระสงฆ์ก็ไปสอนพระสนาบัญใช้ปัญญาเล็กน้อยมีความเข้าใจดีจึงยอมรับนับถือคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระชินสีที่พระพุทธเจ้าทรงตัดมาและพระสงฆ์นำมาแสดง อาศัยมีศรัทธาในรัตนตรัยทั้งสามรการนี้พระโสนาบันจึงเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์เป็นอนุว่าพระโสดาบันถ้าเราจะไปพิจรารณากันจริงๆก็ไม่เห็นมีอะไรสำคัญวิสภาวะเหมือนชาวบ้านชั้นดีนั่นเองนี่เรามากล่าวกันถึององค์ของพระโสนาบัน ท่านที่เป็นประโสดาบันจริงๆนะมีอารมณ์ใจคำว่าองค์นี้หมายความอารมณ์ที่ฝังอยู่ในใจอารมณ์ใจองาระโสดาบันจริงๆก็คือหนึ่งมีความเคารพในพระพุทธเจา้าสองมีความเคารพในพระธรรมสามมีความเคารพในพระสงฆ์สี่มีศีลห้าบริสุทธิ อันนี้ก็ตรงกับพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจิน์สีตัดว่าพระโสดาบันกับพระสกิทาคามีเป็นผู้มีอาทิศีลส,สำหรับกิเลสส่วนอื่นก็เห็นได้ว่าพระโสดาบันยังมีกิเลสทุกอย่างตามที่เราเกล่าวกันคือโลภความโลภยุราคะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลงแต่ว่ารักก็รัก อยากรวยก็อยากรวยรวยก็โกรธหลงก็หลงแต่ไม่ลืมความตายคําที่ว่าหลงก็เพราะว่าพระโสดาบันยังต้องการความร่ํารวยด้วยสัมมาอาชีวะพระโสดาบันยังต้องการความสวยสดงดงามต้องการมีคู่ครองอย่างนางวิสาขามาหาอุบาสิกาก็ดี ปัญญาของกุุก,ก,ก,กตมิตรพรามก็ดีทั้งสองท่านนี้เป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดปีแต่ในที่สุดท่านก็แต่งงานมีเครื่องประดับประดาสวยงาม <c oughs> <c oughs> เว้นอันว่ากิเลสท,ที่เราต้องการกันในก,การครองคู่ระหว่างเพศพระโสดาบันยังมีแล้นก็ยังมีครบถ้วนแต่ว่าอยู่ในขอบเขตของศีล ไม่ทำกาเมสุสมิชาจาร์ไม่ละเมิดความรักเขาบกคนอื่นโดยทำให้ผิดประเพณีหรือกฎหมายของบ้านเมืองแลอเป็นไปตามศีลทุกอย่างคือรักอยู่ในคู่ตัวผัวเมยียตามปกตินี่ขอบเคของเขาโสนาบันเมียงเท่านี้นี่ความต้องการรวยด้วยสมัาชีวะ พระโสดาบันยังประกอบอาชีพแต่ว่าไม่คดไม่โกงไม่ยื้อไม่แย่งใครเท่านั้นหามาได้ไม่จะร,ร่ํารวยแสนจะร,ร่ํารวยก็ได้มาด้วยการบริสุทธิ์ไม่คดไม่โกงเขาพระโสดาบันยังมีความโกรธให้โกรธนะโกรธได้แต่ว่าพระโสดาบันยังไม่่าใครเกล่าสินยาขาด พระโสดาบันยังมีความหลงแต่หลงไม่เลยความตายยังมีความรู้สึกอยู่ว่าต้องการชีวิตชีวิตก็เรามีอยู่ต้องการทําประโยชน์ให้เกิดขึ้นยังไงยังไงเราก็ตายแน่การที่หลีกเลี่ยงให้พ้นจากความตายไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้เป็นอันว่าถ้าเราพิจารณากันจริง ความเป็นประสงนาบันนี้รู้สึกว่าไม่ยากสำหรับในวันนี้ก็จะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทให้พยายามใคร่ครวญถึงความตายเป็นสำคัญเรื่องความตายนี้ก็ดีการควบคุมอารมณ์จิตให้ปราศจากความฟุ่งสร้างก็ดีควรจะทำเป็นปกติ <c oughs> ถ้าวันใดถ้าเราเผลอจากการควบคุมอารมณ์จิตให้ระง,งับจากการพุ่งส่านก็ดีวันใดถ้าเราเผลอไปลืมนึกถึงความตายก็ดีก็จงบระนา,น,นามตนเองว่าเรานี่เลวเต็มทีแล้วเพราะว่าองค์สมเด็จพระ,ระบพิตแก้วสอนตามความเป็นจริง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านทั้งหลายจะพิจรารณาเห็นได้ว่าคนทุกและสัตรทุกอย่างทั้งคนและสัตว์ที่เกิดมาตายให้เราดูเป็นตัวอย่างดั <c oughs> งนั้นเรื่องความตายนี้ไม่จําเป็นต้องศึกษาละเอียดเห็นกันอยู่แล้วทุกคนแต่ว่าคนส่วนใหญ่ลืมคิดว่าตัวเองจะตาย เคยไปในงานศพของชาวบ,บ้านแต่ไม่ได้เคยคิดว่าเราจะเป็นศพอย่างชาวบ,บ้านที่เขาตายกันนี่เราประหมายกันอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินสีที่ในทรงแนะนําว่าจงนึกถึงความตายเป็นอารมณ์อย่าประมาทในชีวิตคิดว่าเราจะไม่ตายนี่เป็นความคิดผิด เรื่องความนึกถึงการน,นึกถึงความตายเป็นอารมณ์นี้เป็นความดีเป็นปัจจัยสําคัญให้เข้าถึงความเป็นประสดาบันไดง่าย <c oughs> จะยกตัวอย่างบุคคลที่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตรแล้วก็มีความเคารพในคําสั่งและคําสอนขององค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระจอมไตรหรือว่าพระพุทธเจ้าองค์เดียวกัน นั่นก็คือเปรสการีทิดาเปรสการีทิดานี่เธออยู่ที่เมืองอารวีวันหนึ่งองค์สมเด็จพระชินสีทรงสเสด็จระทับสำราญอิริยาบทอยู่ในเบคันธกุลดีมาหาวิหาร <c oughs> ในตอนเชา้าองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงสเสด็จไปแต่พระองค์เดียวไม่มีใครติดตาม ไปสู่เขตของเมืองอารวีองสมเ็จพจินสีถือต่อไม้เป็นธรรมะมที่ประทับประทับยับยั้งอยู่ตรงนั้นชาวบ้านในฟังข่าวเข้าก็มาเฝ้าพระพุทธเจ้านำพัตตาหารมาถวายขณะน,นั้นเปสการีทิดาคือลูกสาวของนายช่างหกเปสการีแปลวันช่างหกทิดาแปลว่าลูกสาว ทราบข่าวก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้ากับเขาเหมือนกันเมื่อเข้าไปแล้วถวายแด่อาหารในองค์สมเด็จพระพุทธกันเสร็จหลังจากนั้นพระพพผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงเทศเทรงเทศแบบสั้นๆว่าท่านหลายจงอย่าประมาทในชีวิตเพราะว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง ขอทุกท่านจงคิดไว้เสมอว่าอย่างไรก็ดีเราก็ต้องตายแน่กาหนดเวลาการตายของเราไม่มีแน่นอนเพราะความตายไม่มีนิมิตเครื่องหมายท่านหลายจมประกอบกรรมแต่ความดีเข้าไว้แต่ใครสร้างความชั่วตายแล้วจะไปสู่อบายภูมิมีนรกเป็นต้นเกิดมาเป็นคนก็จะมีแต่ความเร่่าร้อนมีแต่ความลำบาก ถ้าบาคคลใดสร้างความดีคิดถึงความตายไม่ประมาทในชีวิตคิดไว้เสมอว่าเราต้องตายแน่จงอย่าหาเวลาว่าวันพรุ่งนี้เด,นเดือนหน้าปีหน้าเดือนโน้นเราจริงจะตายคิดไว้เสมอว่าวันนี้เราอาจจะตายแล้วก็สร้างความดีเข้าไว้ความดีจะส่งผลให้ท่านมีความสุขทั้งในปัจจุบันและสัมรายภพ องค์สมเด็จพระนราศบเทศเท่านี้องค์สมเด็จพระมหามุนีก็สเสด็จกลับเวลาที่พระพุทธเจ้ากลับปรากฏว่าชาวบ้านก็กลับบรรดาชาวบ้านทั้งหลายเมื่อพระพุทธเจ้าไปแล้วเทศที่พระพุทธเจ้าสอนก็ตามพระพุทธเจ้าไปด้วยคือไม่ตามพระพุทธเจ้าไป แมอไม่ตามชาวบ้านไปที่บ้านตามพระพุทธเจ้ากลับพิหารคือชาวบ้านไม่สนใจแี่ว่าสาวน้อยกรอยใจคือเปสการีทิดาเธอสนใจในคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุทุกวันทุกคืนเธอนึกถึงวงหน้าขององค์สมเด็จพระบรมโลเกชิตว่ามีดวงหน้าสวยงามคล้ายดวงจันทร์ พระสุรเสียงองค์สมเด็จพระพเกวันก็แจ่มใสไพเราะลีลาการสแสดงวัรรมเทศนาก็น่าฟังเป็นที่ชื่นใจเธอจำไม่ได้เสมอว่าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาพระองค์ทรงสอนว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงท่าน,นหลายจงอย่าประมาทในชีวิตจงคิดแต่สร้างความดีไว้เสมอ แล้วเธอก็ทําความดีทุกอย่างตามที่บิดามารดาและองค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนําการแนะนําในคราวนั้นก็มีสินห้าเป็นสําคัญเธอนึกถึงพระพุทธเจ้าทุกวันจัดเป็นมรณนาเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแบบที่เราภาวนาว่าพุทโธเธอนึกถึงความตายเป็นอารมณ์จัดเป็นมรณานุสติกรรมฐาน เธอไม่ประมาทในการประกอบกรรมทำกุศลสร้างสิ่งที่เป็นมงคลไว้ตลอดชีวิตชื่อว่ามีจิตเข้าถึงธรรมไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า mm hmm. เมื่ออารมณ์จิตของเธอดีอย่างนี้มีอารมณ์ผ่องใสวันทั้งวันนึกถึงความตายแต่ก็ไม่เศร้าหมองคิดว่าเวลานี้แม่ของเราก็ตายไปแล้วเหลือแต่พ่อ สักวันหนึ่งพ่อคนดีเราก็ดีก็จะต้องตายแต่ก่อนที่เราจะตายเราเป็นคนก็ควรจะเป็นคนดีเวลาเป็นผีก็ควรจะเป็นผีดีคือผีที่มีความสุขไม่ใช่ผีในอาบายภูมิเออคิดอย่างนี้จนเป็นอัคตารมทุกวันนึกถึงความตายทุกวันนึกถึงวงพักพระองค์สมเด็จพระจอมไตรทุกวันคิดถึง พระสุรเสียงในองค์สมเด็จพระสู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสขึ้นใจจับใจเป็นเอกคตารมเวลานั้นวันที่พระพุทธเจ้าทรงเทศค,ครั้งแรกเธอมีอายุได้ติสามปีต่อมาเมื่อเธออายุย่างเกินสิบกปีองค์สมเด็จพรจิจนสีทรงตรวจอุปนิสัยของสัตว์ในเวลา,ชาวเช้ามืดเห็นนางตกอยู่ในข่ายพยานก็ตกใจ ว่าน,นี้เรื่องอะไรก็ทรงทราบโดยอำนาจพยา,ยานว่าในตอนสายวันนี้คุณสตรีคนนี้จะต้องถึงกับความตายด้วยปฏิเหตุองค์สมเด็จพระบรมโลกกเชษจึงได้พิจารณาว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอจะมีคติแน่นอนไหมองค์สมเด็จพระจอมไตรทรสงทราบว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอมีคติไม่แน่นอน คำว่าคติเพราะการไปแน่นอนหรือไม่แน่นอนก็หมายความว่าท่านแน่นอนก็ไม่ไปทุกขติไม่เกิดเป็นสันนรกไม่เกิดเป็นเปรตเ,เป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานต้องเกิดเป็นคนหรือเป็นเทวดาหรือพรหมปณิพนิพานอย่างนี้ชื่อว่ามีคติแน่นอนองค์สมเด็จไปชินวรจึงได้คิดว่าถ้าเราจะช่วยเธอเธอมีกจะมีคติแน่นอนไหมก็ทรงทราบว่า ถ้าทรงช่วยจะมีคติแน่นอนและพิจารณาต่อไปว่าจะช่วยเธออย่างไงจึงจะมีคติแน่นอนองค์สมเด็จพระชินวัินวรนร์ก็ทรงทราบว่าถ้าเราถามปัญหาเธอสี่ข้อเธอตอบเราให้สาธุการรับรองพอจบคาถาสี่ข้อเธอก็จะเป็นลุกกสดาบันการตายคราวนั้นของเธอก็จะไปสู่สวรรค์ชั้นดุสิต เป็นที่อยู่อันเป็นบรมสุขยันั้นในตอนเช้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระพาเจ้าไม่ชวนใครไปองค์เดียวไปนั่งอยู่ในที่เดิมหลังจากนั้นแล้วคนมาเฝ้าขอเล่าลัดลัดทีนดาของลูกสาวขุนนายช่างหกทำงานเสร็จตัดสินใจมาเฝ้าพระพุทธเจ้าก่อนองค์สมเด็จพระจินวรจึงได้ทรง มองดูหน้าเธอเมื่อตาสบกันเธอก็ทราบว่าองค์สมเด็จพระพักวันต้องการให้เข้าไปใกล้เธอเข้าไปแล้วองค์สมเด็จไปจอมไตรจึงได้ถามคะถาถามปัญหาสี่ข้อว่าเธอมาจากไหนเธอตอบว่าไม่ทราบไปเจ้าค่ะถามว่าเธอจะไปไหนเธอตอบว่าไม่ทราบไปเจ้าค่ะ องคทรงถามว่าเธอไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบระเ้าค่ะทรงถามว่าเธอทราบหรือก็ตอบว่าไม่ทราบไปเ้าค่ะวันนาสี่ข้อนี้ข้อที่หนึ่งที่ถามว่าเธอมาจากไหนนางตอบว่าอาศัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรถามว่ามาก่อนจะเกิดมาแต่ไหนเธอไม่ทราบข้อที่สองถามว่าเพอไปไหนเธอตอบว่าตายแล้วไปไหนหม่อมฉันก็ไม่ทราบ ท่าน,นถามว่าไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบว่ายังไงไงก็ตายแน่ไปเจ้า้าแล้วท่านพระองค์พระพุทธเจ้าถามว่าเธอทราบหรือเธอก็ตอบว่าไม่ทราบเพราะาว่าจะตายเวลาเช้าเวลาสายเวลาบ่ายเวลาเที่ยงก็ไม่ทราบไปเจ้ากาแล้วไม่ทราบอาการตายยังไงไงก็ตายแน่พระพุทธเจ้าก็รับรองในสาธุการ พียงถามเพียงเท่านี้ความมั่นใจของเธอทําให้เธอเป็นประสูดาบันแต่ความจริงในตอนต้นนั้นเธอเข้าถึงประสูนาปฏิมักอยู่แล้วคือ,อหนึ่งนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ไม่ประมาทในชีวิตไม่ข้อว่าสก,กายาติฐิเธอเข้าถึงแล้วในเบื้องตน้น ก็ดีสองเธอนึกถึงองค์สมเด็จพระทศพนบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ทุกวันจัดว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานนิกก็ดีสามองค์นางปฏิบัตินึกถึงประธรรมคําคสั่งสอนนี่องค์สมเด็จพระชินวรสรงสอนไว้เสมอว่าชีวิตไม่ของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงเธอทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิต ข้อที่สี่ทำใดที่องค์สมเด็จพระรรมสามิตรมีศีลห้าเป็นต้นที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงสอนไว้เธอจำได้ทุกอย่างและปฏิบัติทุกอย่างอย่างนี้ถ้าจะกล่าวกันไปก็เชื่อว่าเธอเป็นพระสูดาปฏิมรักแล้วแต่ว่าอารมณ์จิตยังไม่มั่นคงต่อมาเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จมาสนับสนุนอีกวาระหนึ่ง เธอ,อมีความมั่นคงในความรู้สึกจิตก็มีความมั่นในคุณพรระัตนาไตรมั่นในความไม่ตายคิดในความตายคิดว่าจะตายเมื่อไหร่ก็เชิญมันตายแน่มั่นในศีลนีน่ตอนนักษาแล้วก็มีศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในรันในพระธรรมคำสั่งสอนอย่างนี้ระวันดาท่านอนไหล องสมเด็จพระจินวรกล่าวว่าท่านผู้นั้นเป็นประโสดาบันเป็นอันว่าท่านพุทธบริษัททุกท่านการเวลาที่เราจะแนะนำกันในวันนี้ก็รู้สึกว่าจะหมดเวลาเสียแล้วเท่าที่พูดมาแล้วนี้ทั้งหมดเป็นปฏิปทาที่เราจะปฏิบัติให้เข้าถึงความเป็นประโสดาบัน ท่านนั้นหลายมีความรู้สึกไม่ยากไหมถ้ายากก็ค่อยๆคิดเขาค่อยทำไปดูตัวอย่างเปสการีที่ดาเป็นตัวอย่างว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรท่านยิงกล่าวว่าเธอเป็นปะโสดาบันย้อนหลังไปสังนิษเธนนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ไม่ประมาทในชีวิต แล้วก็ต่อไปเธอนึกถึงวงพักพระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาคือมีความเคารพในพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นธรรมดาเป็นเอกขัตารมอารมณ์ทรงตัวแล้วเธอก็ปฏิบัติตามกระแสพระสทธรรมเทศนาที่องค์สมเด็จประสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนมีปฏิบัติศินโดยเคร่งครัดเป็นต้นอย่างนี้องค์สมเด็จปทศพล ยอมรับนับถือว,ว่าเธอเป็นพระโสดาบันเข้าใจว่าท่านหลายผู้รับฟังรับคำสอนคงจะเห็นว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระชินาวรในตอนนี้เป็นของไม่หนักและก็จะเป็นของไม่ยากสําหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทสําหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสร็จแล้วขอบรรดาท่านพุทธบริษัทพยายามทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิ จะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ให้จิตใจทรงอารมณ์ตามคําสั่งและคําสอนที่กล่าวมาแล้วตอนต้นจนอวสานชอบใจตรงนั้นไหนทําตรงนั้นให้คงตัวและผลที่ท่านหลายจะพึงได้นั่นก็คือความเป็นประสูตดาบันและต่อที่นี้ไปข้าพรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน พยายามทรงอารมณ์ว่าตั้งไว้ในความดีตามอธิยาสายจนกว่าจะได้เวลาที่ท่านพึงปรารถนา